สี่สิบห้า หกสิบห้าเนาะเป็นป่าเนาะนี่เนาะ
ซอยอีกซอย
ขายโตเท่าได้ขายท่งเท่าได้เนี่ยปิงเท่าได้เนี่ยสวัสดีตอนเช้าๆทุกทุกท่านทุกๆคนมื้อนี้ Pailinsai ก็จะพามาย่างเลาะบรรยากาศตลาดเช้าอยู่ที่เมืองท่าแตงแขวงเซกองแห่งนี้เนาะว่าจะมีอาหารการกินอะไรแด่เฮาไปเบิ่งไปสมแล้วกันเลยนะอยู่นี่มันก็ค่ายมักเกียงเนาะนี่เนาะ <laughs> มักเกียงยังมีอยู่ว่านี่นะ <laughs> โอ้ยังแซ่บอยู่เนาะ
นี่ดิ สีเพิ่นนั่นนี่
เออมักเกียงมัน
เกียงน้ำผึ้ง
มักเกียงมันได้ใส่เนี่ย
เกียงปากซอง
ปากซองเนาะโอ้เกียงปากซองเนาะนะนี่เนาะ
นี่กำลังปาดนี่หวานๆชิมบ่
ยังยังโอเคอยู่เนาะ <laughs> ใกล้สิหมดแล้วเนาะจังน้อยสิบ่ได้กินละ
สิเบิดแล้ว
อืมสิหมดแล้วเนาะ
เกียงแซ่บเกียงแซ่บ
หากินยากเนาะขายเป็นโหลโหลเท่าได้เนี่ย
เกียงธรรมศาสตร์ต้องสิบพัน
โหลสิบพันกีบนะนี่นะอืมนี่นะมักเกียงปากซองนะนะ
นี่นะ
นะอยู่นี่มันจะมีค่ายมะพร้าวด้วยนะเนี่ยมะพร้าวมะขามนะมีเป็ดมีไก่นะนี่
สี่สิบหก
เป็ดลาดไก่ลาดเนาะนี่นะ
เออไก่ลาดกันนะ
นะไก่ลาดมีห้อยด้วยนะนี่ค่ายเป็นโตวะเนี่ยนะ
เออขายเป็นตัว
โตโตถ้าได้เนี่ยไก่เนี่ย
ตัวนี้ว่าตัวหกสิบห้าตัวนี้สี่สิบห้าสี่สิบได้อยู่
โลหกสิบอ๋อสี่ สี่สิบสี่สิบห้าหกสิบห้าเนาะอืมนี่นะมีเป็ดนะ
ปลากับหกสิบได้อยู่
<laughs> เด้อนะไปต้มเนาะแซ่บเนาะต้มไก่นะอ่าอยู่นี่ป่านะนี่นะอยู่ที่ก็มีป่าเนาะนะ
จะเปลี่ยนที่แต่บ่ทันเลยลูก
นะมันก็จะมีค่ายเสื้อผ้าด้วยเนาะเนี่ยเสื้อผ้ามือสองเลยเนาะนะจะมีพืชผักอยู่นี่เนาะไล่เลยนะสลัดนะมีมักหนาวนะนี่นะมักหนาวมักเล่นมากไล่เลยเนาะพืชผักก็ไล่นะนะมีอันนี้ผักบงนะผักสลัด
ซื้อผักสดๆเด้อ
<laughs> ก็จะมีมักแตงเลยนะนี่นะอันนี้มักแตงนะแตงมะขามเออมะขามว่านบ่ส้ม
ข้ามมาว่า หวานหวาน
ว่านวะ
เอาชิม
อืมท่งเท่าได้เนี่ย
สิบพันเอาซอยแน่
ท่งหนึ่งสิบพันกีบ
เออ
อืมว่าเนาะเอาท่งหนึ่งเนาะ
เอาซอยแน่
เอาท่งหนึ่งท่ง
นี่แน่
ท่งสิบพัน
สิบพัน
เออ
อาซอยตัวนี้แน่สองคนแน่
เออ <laughs> เลยสิไล่โคตรตี
ตัวนี้ก็ซอยอีกซอย อีต้นอีต้นไม่เท่าแน่
<laughs> สิบพันกีบเนาะเดี๋ยวเอาไปเสียมเบิ้งเนาะ
ให้ชิมรส
เอ่อมะขามเมืองท่าแตงเนาะ
เออมาคำลาวเฮาบ่แม่นมาคำไทย
เออโอเค สิบพันเนาะ
ขอบใจขอบใจ
ได้โอเคนี่นะมะขามเมืองท่าแตงเนาะเพิ่นว่าแซ่บเนาะ
ใกล้ครึ่งเลยอ่ะ
อันนี้ก็มะขามนะนี่นะโอ้อันนี้มันย่างเนี่ย
เห็นดอกเรา
ฮะเงี้ยนบ่ประมาณ
เห็น
ว่าโอ้นี่เนาะแต่แซ่บเลยเนาะนี่ขายโตเท่าได้เนี่ย
แสนห้า
ตัวหนึ่งแสนห้าเนาะโอ้มีบนอบด้วยเนาะ <laughs> แล้วก็จะมีผักด้วยเนาะผักกูดเนาะอ๋อนี่เนาะมีผักสดนะไล่เนาะอันนี้มะม่วงนะ
ของอีแม่หันนะเล่าของจมบ่ได้บ้าเฮ็ดของเราเสีย
อันนี้นะป่านะเนี่ยอยู่ที่ก็มีนะป่านะอันนี้จะมีผักนะพืชผักก็ไล่นะอันนี้ซีนซีนหมูนะนี่นะซีนหมูมีไส้กรอกโอ้อันนี้มามามาคอเนาะ
แม่นเด็ด
โอ้ยังมีอยู่เนาะมาคอเนาะ
อาจจะเบิดได้แล้วลูก
มาคอเมืองได้เนี่ยเมือง
ฮะ
เมืองท่าแตงได้ปะ
แม่นเนี่ย
โอ้มาคอเมืองท่าแตงค่ายท่งเท่าไหร่เนี่ย
คงหาพัน
ท่งห้าพันเนาะโอ้อันนี้สุก
เป็นโลเก้าพัน
สุกแล้วเนาะนี่เนาะ
จุกแล้วลูกตัวนี้ดิบ
อืมนี่เนาะมีมะคอเนาะมีตัวสุกตัวดิบอันนี้มันยังข้าวต้มยังเนี่ย
ข้าวต้มใจบักทั่วใจกล้วยลูก
อ๋อต้มใส่ถั่วใส่มะกล้วยเนาะอืมโอเคเนาะ
จ้ะ <laughs>
เดี๋ยวมะคอนะเอาเอาท่งหนึ่งมะคอ
นี่บ่
เลยห้าพันเนาะ
หาพันถ้าหมอเป็นโลตัวนี้ตัวนี้
โอเค โอ้ไล่พอ <laughs>
<laughs>
นะ
ข้าวต้มนี่
ส่วนไล่ก็สามารถซื้อเป็นตัวสุกนะเอ่อมะข้าวต้มถ้าได้ค่ายนะได้
ข้าวต้มสิบ
สิบพันวะเอาห้าพันได้บ่
ใส่กันเนาะ เอาใส่กันนะมันแสบของแม่
สิบพันเนาะมันไล่พอตีกินผู้เดียวบ่หมดเอาห้าพันซะ
<laughs>
ยานบ่หมดหะนะ
บ่
ผู้เดียวแม่นแหละอ่าอันนะซื้อมักคอแล้วข้าวต้มนะไปสิมมึงนะข้าวต้มมักคอเมืองท่าแตงนะแขวงเซกอง
ใส่กันน้องเนาะ
เลยพัน
อืมขอบใจนะได้ลูก
ใจ โอเค
จ้า <laughs>
ไอ้นะก็จะมีมะคอข้าวต้มนะอันนี้ปลาส้มนะนี่นะ
ป้าป้า
ปลาส้มส้มป่านะโอ้อันนี้มันไก่นะไก่ลาดนะนี่เนาะอ่าอันนี้เนาะไก่ลาดเนาะมีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะนี่นะอ่ะเอาเข้ามาทางไหนนี่เนาะก็จะมีค่ายเป็นพืชผักมีเสื้อผ้าแดเนาะซึ่งว่าตลาดนี่ก็ถือว่าใหญ่สมควรเนาะนี่ อ่ะอยู่นี่นะก็จะขายผัก <laughs> สบายดี เลยนี่นะ มีผักงอกมีเห็ดเนี่ยเนาะเห็ดมากตาวเนาะ
อะไรหมักนาว
มีมักม่วงเลยเนาะ นี่เนาะผักนี่เนาะผักกาดผักสลัดนะ อ่าได้เลยอ่า เออทีนี้ก็จะมีไข่มดด้วยเนาะ ช่วงนี้ทุกๆตลาดนี่ทางใต้นี่จะมีไข่มด นะไข่มดไล่นะ นี่นะ อันนี้นะ มีค่ายมากนัดมีค่ายห้อยได้อยู่นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าตลาดสดเนาะที่ว่าเพิ่น พากันขายอยู่ทางใน นี่เนาะก็จะมีอาหารกันกินหลากหลายเลย เดี๋ยวก็จะพาไปเลาะเบิงอาหารสุกเนาะ อยู่ที่ตลาดนี้น่าจะมีเนาะ อาหารประจำเมืองท่าแตงนี่ นะอยู่จุดนี้มันจะค่ายมีมากไม้เนาะนี่นะ มีไล่เลยเนาะจะมีมากเกี้ยงมากม่วง อ่า แล้วก็มันจะมีค่ายเป็นอาหารสุกเนาะอยู่นี่ จะมีปิ้ง ปิ้งไก่นะมีไข่ น่าจะเป็นไข่ลูกนะตัวนี้เนาะไข่ลูกไข่ปิ้ง อันนี้ป่านะนี่เนาะ ป่าธรรมชาตินะเนี่ยเนาะ เออแต่แซ่บเลยนะ ป่าแม่น้ำยังเนี่ย
ของ
โอ้ปิ้งเท่าไหร่เนี่ย
สิบห้า
ปิ้งหนึ่งสิบห้าพันกีบเนาะเออนี่นะ แต่แซ่บเลยเนาะปิ้งป่านะปิ้งหนึ่งสิบห้าพันกีบนะ นะจะมีปิ้งไก่ได้ไล่เลยเนาะ ค่ายข้าวเหนียวนำนะจะเป็นอาหารแบบขึ้นขึ้นเมืองเนาะ อยู่ที่เมืองแห่งนี้นะ นี่นะจะมีไล่นะปิ้งปลาปิ้งไก่ นะ นะอันนี้จะเป็นข้าวนะข้าวกำมาเลยเนาะ ข้าวกำนะไปกองใส่หอยมะพร้าวอ่อนเนาะแซ่บเลยนะ นะ ก็จะมีหลายเนาะอาหารสุกนี่ เอ่อสามารถ มาซื้ออยู่ภายในตลาดนี้ก็ได้เนาะหรือว่าจะไปกินอยู่ เอ่อแถวห้านอาหารเนาะจะมีห้าน ห้านเฝอห้านลาบเนาะแบบเป็นอาหารแบบบ้านๆเนาะอยู่ เอ่อแถวๆใกล้ตลาดนี้เนาะ อันนี้อันนี้จะมีขนมเนาะขนมมีคั่วหมี่หยังเนาะ อยู่นี่มันจะขายข้าวปุ้นแน่นอนนี่นะ
อย่ามาเขาก็เลยนะ
<laughs> เนี่ย <laughs> ขายข้าวปุ้นเนาะมันจะ เอ่อต้มสดๆเลยนะฮ้อนๆเลย ไอ้นั่นก็จะมีค่ายอันเนาะหลายอย่างอยู่เนาะ ส่วนทางใหม่นี่เพิ่น จะจะค่ายหมดมือเลยเนาะตั้งแต่เช้าฮอดแลงเลยเนาะ นะจะมีพืชผักเนาะ
เมื่อไรเด้อเมื่อไรเด้อ
ไปดี
แล้วนาเขากล้องจักบาท
<laughs>
ตายกล่องวิดีโอ
เด้อสบายดี
สบายดี
เด้อเนาะอันนี้มีป่าเนาะนี่เนาะ
ปลานิ่น
ปลานิ่นปลาทูเนาะโอ
ลูกป้ลาทูไก่
ปลาปลานิ่นโลเท่าได้ค่ายพี่
ปลานิ่นอยู่นี่ขายอยู่นี่โลห้าสิบ
โลห้าสิบอ่าปลานิ่นโลห้าสิบเนาะไก่นี่เด้เป็นโลเป็นเป็นโต
ไก่ไก่ขายเป็นตู้
เป็นโตอ่ะ
ตัวหนึ่งหาสิบห้าพัน
ห้าห้าเออไก่ไก่ลาดบ่เนี่ยบน
ไก่ไก่พันไข่
ไก่พันไข่โอโอเค <laughs> นี่นะมีไก่เนาะ มีซีนเด้เนาะนี่เนาะ
มีซีนมีโครงไก่มีไต
มี มี เนาะครบเนาะ
ครบ
<laughs> เข้ามานี่นะ
ลูกไปโจม
เลย อาหารก็กินไล่เลยเนาะ นี่นะไข่ไก่ไข่ซินมีซินหมูด้วยเนาะนี่เนาะ อันนี้ซินหมูเนาะนี่สดๆเลยเนาะ บัวมันขายกิโลหนึ่งเท่าไหร่วะอยู่พี่เนาะ ซินหมูเนี่ยเนาะกิโลนะ หกสิบห้าโอ้ ถึกเนาะ อ๋ออยู่ที่เมืองท่าแตงนี่ซินหมูโลหนึ่งหกสิบห้าพันฮะ แต่ชื่อว่าทึกเนาะที่พาไปเลาะไล่ๆตลาดเนาะ อ๋อ หลวงพระบาง อันนี้เนาะซินหมูเนาะ อันนี้ซินงัวเนาะ โอ้กิโลเท่าได้วะอยู่เฮ้ย <laughs> กิกิโลโอกิโลแสนกีบอ๋อ กิโลแสนกีบเนาะเทียบอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นี่ถือว่า ถูกกว่าเนาะ กิโลละแสน นี่นะก็จะประมาณนี้เนาะตลาด เนาะอยู่ที่เมืองท่าแตงแขวงเซกองนี่เนาะถือว่าเป็นตลาดใหญ่เลยเนาะ อยู่ที่ตลาดเช้าเมืองท่าแตงแขวงเซกองแห่งนี้เนาะก็ถือว่า มีอาหารการกินหลากหลายแล้วก็ตลาดก็ใหญ่พอสมควรเนาะทางทานได้เนาะได้ไปได้มาเนาะก็สามารถมาแวะชมได้ที่เมืองท่าแตงแห่งนี้เนาะก็Pailinsaiก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี